สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับผู้ชมครับสัปดาห์นี้ครับผมถือว่าเป็นสัปดาห์พิเศษจริงๆสำหรับเรื่องราวที่ผมอยากจะมาพูดคุยในวันนี้ครับเพราะว่าเป็นภารกิจสำคัญของกองทัพอากาศกับบทบาทใหม่ในการปฏิบัติการทางอวกาศนะครับในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและที่สำคัญครับในหน้าประวัติศาสตร์ที่กำลังจะมาถึงวันศุกร์นี้ 19 มิถุนายน จะเป็นครั้งแรกของกองทัพอากาศและความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนกับการปล่อยดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศครับที่ชื่อว่านภาหนึ่งครับวันนี้ผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวกับภารกิจการปฏิบัติการทางอวกาศของกองทัพอากาศนั้นต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญคนสำคัญครับท่านพลอากาศตรีสุพิจารณ์ธรรมวาทเสรีครับท่านเป็นผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการทางอวกาศกองทัพอากาศครับสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับน้องปูครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อีกท่านหนึ่งครับผู้อยู่เบื้องหลังการที่จะปล่อยดาวเทียมนภาหนึ่งนะครับต้องขอต้อนรับนะครับท่านนาวากาศเอกดร.พนมอินทรรัศมีผู้อำนวยการกองลาดตระเวนและเฝ้าตรวจทางอวกาศศูนย์ปฏิบัติการทางอวกาศกองทัพอากาศครับสวัสดีครับดร.พนมครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ปูครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณพี่ป๊อกกับพี่นมครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทย
ครับครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ตื่นเต้น เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับคนไทยและกองทัพอย่างกองทัพอากาศในส่วนของภารกิจสำคัญตรงนี้ครับ
ครับ
อยากให้พี่ป๊อกเล่าให้ฟังถึงบทบาทของศูนย์บริการทางอวกาศในผลประโยชน์ของชาติสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็ มีงานศึกษานะครับของผลประโยชน์แห่งชาติ
ครับ อืม
ด้านอวกาศเนี่ย
อืม
ก่อนนั้นคนเราเนี่ยคิดว่าอวกาศเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว
ใช่อืม
แต่จริงๆเนี่ยเราตื่นเช้ามาเนี่ยฮะ พิธีกรดูโทรศัพท์
อืม อืม
ก็เป็นการถ่ายทอดสัญญาณผ่านดาวเทียม
ใช่
เราดูโทรทัศน์ที่ก็ถ่ายทอดสัญญาณผ่านดาวเทียม
อืมอืม
ผลประโยชน์แห่งชาติทางด้านอวกาศเนี่ยมีงานวิจัยจากสถาบันนิด้านะครับ
ครับ
บอกว่าในปี 62 พบว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจสังคมอุตสาหกรรมอวกาศของไทยเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ 56,000 ล้านบาท
โอ้โห ครับอืม
นะครับ ทำให้เกิดการจ้างงานของคนเนี่ย
อืม
รวมกันทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 1.6 ล้านคนนะครับ
อืมอืมอืม
สร้างมูลค่าทางสังคมมากกว่า
อืม
5.8 พันล้านบาท
ครับ
มูลค่าเศรษฐกิจที่ทวีคูณขึ้นไปอีก 29,000 ล้านบาท
อืม
นะฮะก็จะเห็นว่าผลประโยชน์แห่งชาติด้านนี้มีความสำคัญสูงมาก
มหาศาล
มหาศาลครับ
คือพี่ป๊อกกำลังจะสื่อให้คนไทยอย่างพวกเราได้เห็นภาพว่าวันนี้เราต้องพูดถึงมิติอวกาศแล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะมันคือผลประโยชน์แห่งชาติจริงๆอืม
ถูกครับ ฉะนั้น จะเห็นว่าผลประโยชน์แห่งชาติเนี่ยมีมูลค่ามหาศาล
ครับ
ทำไงที่เราจะรักษา เราสามารถจะใช้วงโคจรของเราได้
อืม
เราจะใช้สื่อสารได้โดยที่ไม่มีใครมารบกวนเรา
อืม
หรือว่าไม่มีใครมาแย่งในสล็อตที่เราเป็นใน
ครับ
ช่องที่เราอยู่นะฮะที่ว่าวงโคจรค้างฟ้าเนี่ย
อืม ครับ
นะครับตรงนี้ผมก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าภัยคุกคามทางด้านอวกาศเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืมครับ
นะครับภัยคุกคามทางด้านอวกาศเนี่ยเราเริ่มจากอะไรเริ่มจากวัตถุอวกาศที่เราส่งขึ้นไปจรวดที่ส่งขึ้นไปมากๆเนี่ย
อืม
มันก็กลายเป็นขยะอวกาศนะครับดาวเทียม
อืมที่มันไม่ได้ใช้งานแล้ว
ถูกต้องครับดาวเทียมเนี่ยก็อาจจะชนกัน
ครับเดี๋ยวถ้าทีมงานมีภาพเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู
ใช่ครับซึ่งถ้าเกิดดาวเทียมเราชนกับวัตถุอวกาศเนี่ยอย่างวัตถุวงโคจรต่ำเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ความเร็วอยู่ที่7กิโลเมตรต่อวินาที
คือมันมีโอกาสที่จะชนกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
ส่วนวงโคจรของดาวเทียมอย่างของไทยคมของเราเนี่ยจะไปอยู่ที่วงโคจรค้างฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 36,000 ฟุต
ครับ
กิโลเมตรครับขอโทษครับ
ครับ
36,000 กิโลเมตรซึ่งตรงนี้ ถ้าเรามีวัตถุอะไรมาชนปุ๊บมันเกิดความเสียหายมันไม่เหมือนรถที่เราจอดซ่อมได้แต่อวกาศนี่ซ่อมไม่ได้
อืม อืม อืมอืม อืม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 
นะฮะและเกิดเสียหาย
ครับครับ
ตรงนี้ถ้าเราดูแล้วภัยคุกคามทางอวกาศเนี่ยนี่ขยะอวกาศที่สำคัญนะครับ
อืม
ส่วนที่2ก็พวกอุกกาบาต
อืม
หรือพวกชิ้นส่วนของดาวเคราะห์น้อยที่จะตกลงสู่โลกอันนี้นะก็เป็นภัยคุกคามอีกแบบหนึ่ง
ครับอืม อืม
ภัยคุกคามต่อมาก็คือพวกชิ้นส่วนจรวดที่เขายิงหรือที่เขาหมดวงโคจรแล้วเขาตกมาลงพื้นโลก
อืม ครับ
อย่างถ้าเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเราคงจะเคยได้ยินไทยเทียนกง
อาครับที่เป็นชิ้นส่วนที่เราก็กลัวจะชนโลกนะครับอืมครับอืม
ใช่ไหมฮะสถานีอวกาศเทียนกงของจีน ใช่ครับแต่ตอนนั้นก็กองทัพอากาศเริ่มในการที่จะคอยเฝ้าดูแล้วว่ามียังไงบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่มีศูนย์อวกาศ
อืม ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นณวันนี้ก็คือ การมีผลประโยชน์แห่งชาติทางด้านอวกาศเนี่ยเกิดการแข่งขันกัน
อืม
ฝ่ายตรงข้ามอาจจะใช้การดาวเทียมของเขาในการที่มาทำลายดาวเทียมของเรา
อืม
นะครับก็เป็นไปได้หรือมาการรบกวนสัญญาณต่างๆนะครับ
อืม อืม
หรือการส่งสัญญาณภาคพื้นในการรบกวนไม่ให้เราสามารถที่จะใช้การสื่อสารได้เป็นการบ่อนทำลายทางเศรษฐกิจ
อื ม ครับ
นี่ก็คือเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน
คือพี่น้องประชาชนจะเห็นภาพอย่างชัดๆก็คือประโยชน์เรื่องของการสื่อสารนะครับในเรื่องของการติดต่อโทรคมนาคมการส่งข้อมูลกันนะครับอันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ ครับ ครับนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการถ่ายภาพที่เราใช้ดาวเทียมอย่างเช่นดาวเทียมไทยคมหรือดาวเทียมนภาหนึ่งของเราอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
ก็จะเป็นการถ่ายภาพเพื่อใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ พวกนี้เราก็จะต้องระวังพวกภัยคุกคามเช่นกันนะครับโดยเฉพาะภัยคุกคามที่จะไป
โอ้ครับอืม
ทำลายเศรษฐกิจของเราที่คือจุด ของดาวเทียมไทยคมพวกหรือดาวเทียมที่อยู่
อืม
ในวงโคจรค้างฟ้าที่เราใช้ทางสื่อสารทำธุรกิจท่านเนี้ยอันนี้เป็นความสำคัญมากซึ่งเราจะเฝ้าระวังทุกวันนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมครับ คุณผู้ชมครับวันนี้หลายท่านน่าจะพอมองเห็นภาพถึงความสำคัญของการบริการทางอวกาศผลประโยชน์ของชาติมหาศาลและก็รวมไปถึงความปลอดภัยอย่างดาวเทียมที่เราใช้ปัจจุบันไดคมดาวเทียมค้างฟ้าที่เป็นประโยชน์จะต้องมีคนที่จะดูแลการใช้งานให้ได้ตลอดเวลานะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับกองทัพอากาศในกิจการอวกาศได้ยังไงครับ
คือ ก็ต้องขอท้าความไปที่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 นะครับมีมาตราต่างๆหลายมาตรานะครับอย่างเช่นมาตรา
ครับ
52 60 65 69 นะฮะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะมาตราที่ 60 เนี่ยกำหนดไว้เลยว่า รัฐจะต้องรักษาความถี่นะฮะและสิทธิการใช้วงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
อืม นี่เขียนไว้ชัดเจน
นี่เขียนไว้ชัดเจนนะครับ
มาตรา 60นะฮะ
มาตรา 60 เพราะนั้นดังนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่ายุทธศาสตร์ชาติก็มีการทำเรื่องรองรับ
อืม อืมอืม
กองทัพอากาศเราก็มีกำหนดยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ
อืม
20 ปี เพื่อรองรับยุทธศาสตร์ชาติและ
อืมอืมครับ
ให้สามารถสนับสนุนของการปฏิบัติการตามรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
ก็จึงมีการเกิดมิติขึ้นมาใหม่ๆ เช่นมิติทางด้านไซเบอร์และมิติทางด้านอวกาศครับ
อืม อืมอืมอืม
จึงเป็นที่มาของศูนย์ปฏิบัติการทางอวกาศกองทัพอากาศและการปฏิบัติการทางอวกาศของกองทัพอากาศ
ครับผมทราบมาว่าในแนวความคิดของกองทัพอากาศเนี่ยก็จะมีความสำคัญอยู่ 3 มิตินะครับทางด้านอวกาศทางด้านอากาศ Air Domain นะครับ
ครับ
Cyber Domain แล้วก็ Space Domain
ครับ
Space Domain เนี่ยถือเป็นเรื่องใหม่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่กำลังเริ่มต้นณขณะนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติตามรัฐธรรมนูญและก็ยุทธศาสตร์กองทัพอากาศนะครับพี่ป๊อกครับวันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของปัจจุบันนะครับภารกิจการเฝ้าระวังทางอวกาศเรามีเครื่องไม้เครื่องมือหรือยังหรือมีขั้นตอนการปฏิบัติดูแลยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของกองทัพอากาศนะครับเราก็มียุทโธปกรณ์และก็มีซอฟต์แวร์ในการวิเคราะห์ต่างๆนะครับ
อืม ครับ
โดยยุทโธปกรณ์หลักของเราตอนนี้ก็คือกล้องโทรทัศน์ที่อยู่ที่ดอยอินทนนท์และที่สมุย
อืม ที่แรกคืออยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับ
ครับอีกที่หนึ่งอยู่ที่สมุยนะครับ
ครับครับ
ก็เรามีขีดความสามารถในการเฝ้าตรวจ
อืม
เราปฏิบัติงานลักษณะ 24/7
ครับ
24/7 คืออะไรก็เราปฏิบัติงาน24 ชั่วโมง
ครับ
ใน 7 วันตลอดเวลาไม่มีวันหยุดนะครับ
อืม อืมอืมอืม
เราจะทำการวิเคราะห์ในกลางวันแล้วก็ถ่ายภาพในเวลากลางคืน
อืมอืมพี่ป๊อกครับภาพที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้จะอธิบายได้ยังไงครับ
คือ ภาพทางซ้ายมือคือกล้องโทรทัศน์ที่เรามีอยู่นะครับณปัจจุบันตอนนี้กองทัพอากาศก็กำลังมีการจัดหาเพิ่มเติมนะครับส่วนทางภาพขวามือเนี่ยจะเห็นว่าเรามีอยู่ที่ไซต์นะครับหรือสถานีเฝ้าระวังทางอากาศอยู่ที่ดอยอินทนนท์และที่สมุย
ครับ อืม อืมอืม
นะครับ ถ้าดูรูปข้างบนก็จะเห็นว่ามีอุกกาบาต
ครับ
นะครับอันนี้ก็เราก็เฝ้าระวังอยู่
อืม
ดาวเทียมของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าดาวเทียมที่จะเข้าใกล้อาจจะทำอันตรายเรา
ครับ
แล้วก็ชิ้นส่วนจรวดที่จะหล่นเข้ามาสู่โลกนะฮะ
อืม อืมอืม
ตรงนี้ก็เคยมีการหล่นเข้ามาอยู่ในเขตแนวชายแดนประเทศไทยเราด้วยเช่นกัน
ครับ อืมอืม
พวกนี้ก็เป็นภารกิจที่ศูนย์ปฏิบัติการทางอวกาศกองทัพอากาศในการเฝ้าระวังนะครับในลักษณะที่ปฏิบัติงานทุกวันนะครับ
อืม ครับอืม
แล้วก็เมื่อมีความลักษณะที่จะเป็นภัยคุกคามกับเราเนี่ยหรือจะทำอันตรายให้กับประชาชนเราก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังหน่วยต่างๆนะครับหรือหน่วยในพื้นที่อย่างเช่นบางครั้งชิ้นส่วนจะตกใกล้เคียงกับจังหวัดนี้
อืม อืม
แล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ หน่วยป้องกันภัยนะฮะของป้องกันภัยของกองทัพอากาศ
อืมของกองทัพอากาศอืมอืม
คือของในพื้นที่ฮะของหน่วยพื้นที่
ครับครับก็คืออย่างกองบินที่อยู่ตามต่างจังหวัดอืม
คือเราส่งไปตามกองบินอยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามให้ส่งให้หน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของในพื้นที่เขาเนี่ยในการจัดการอีกที
อืมอืม ครับ ก็แจ้งเตือนต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นชัดเจนนะครับ
แจ้งเตือนต่อไปครับ ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องไฮไลท์สำคัญวันนี้ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความคืบหน้าการจัดหาดาวเทียมดาวเทียมเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งใช่ไหมครับบอสครับ
ใช่ครับ
อืม
คือดาวเทียมเนี่ยถ้าเราในภาษาของทหารนี่ก็คือเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับ
ครับ
หรือเราเรียกว่าระบบการตรวจจับนะครับดาวเทียมมีคุณประโยชน์ก็คือว่าเขาสามารถที่มองภาพกว้างจากมุมสูงทำให้เราสามารถถ่ายพื้นที่ได้นะครับและดาวเทียมเนี่ยมันสามารถนำมาวิเคราะห์หรือวิใช้ต่างๆได้โดยเฉพาะในการช่วยเหลือภัยพิบัติกับประชาชนเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะผมจะนำทุกท่าน มาชมความคืบหน้าของการดำเนินการในเรื่องของดาวเทียมกองทัพอากาศดวงแรกที่ชื่อว่านภาหนึ่งครับท่านดรพนมครับ
ครับ
ในฐานะเป็นผู้ในการกองลาดตระเวนและเฝ้าตรวจอวกาศ
ครับ
บทบาทสำคัญของดาวเทียมดวงนี้นะครับจะมาทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมใคร่ขออนุญาตเรียนอาจารย์ปูอย่างนี้ครับคือกองลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางอวกาศเนี่ยมีหน้าที่โดยกันก็คือพูดง่ายๆว่า เฝ้าตรวจดูในอวกาศมีอะไรบ้างนะครับคือลาดตระเวนดูว่าโดยเราใช้ดาวเทียมที่เป็นแพลตฟอร์มหลักของเราเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์อย่างที่ท่านผบ.พูดนะครับเป็นเครื่องมือเป็น
ครับ อืม อืมอืม
tool นั่นเองครับเราก็จะดูว่าสิ่งต่างๆที่หากวัตถุต่างๆในอวกาศเราจะต้องพิสูจน์ทราบว่ามันจะมีผลใดๆกับโลกของเราประเทศของเรา
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตัวกองทัพอากาศเองอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืมอืมอืม
นี่คือหน้าที่โดยหลักแล้วก็อย่างที่สองก็คือเราเนี่ยจะดำเนินการ มองลงมาที่โลกนั่นคือเราก็มาดูโลกผ่านดาวเทียมอย่างที่ครับ
อืม อย่างที่พี่ป๊อกบอกก็คือมองสูงกว่า
ครับแต่มาด้วยความได้เปรียบของความสูงมันก็ทำให้เราเห็นภาพกว้าง
ครับ เออ ครับอืมอืม
นะครับนี่คือโดยหลักการของในส่วนของกองผมครับผมครับ
ครับผมทราบมาว่าส่วนประกอบสำคัญของดาวเทียมเนี่ยมีอยู่3ส่วนนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญและกองทัพอากาศดูแลด้วยนะครับมีอะไรบ้างฮะ
ครับก็อย่างนี้ครับในการทำงานกับดาวเทียมหรือด้านอวกาศเนี่ยมันมีด้วยกันอยู่3 segment หรือ3ส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วนของอวกาศเราเรียกว่า
ครับ
space segment
อืม
ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่พวกอากาศอวกาศยานทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม
อืม อืม
จรวดต่างๆ rocket ที่ไปอยู่ในตรงนี้นั่นคือเราเรียกว่าส่วน
อืม
space segment
ตามภาพเนี่ยที่ปรากฏหน้าจอเนี่ยจะเห็นชัดเลย3ส่วนนะครับส่วนที่2ครับ
ครับในส่วนบนครับ ครับส่วนที่2เราเรียกว่า ground segment หรือส่วนภาคพื้น
อืม อืม
ส่วนภาคพื้นจริงๆมันก็คือส่วนบัญชาการควบคุม
ครับ
ดาวเทียมหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราส่งไปในอวกาศ
อืม
นั่นเองครับแล้วก็จะรวมไปถึงหากวันหนึ่งเราไปถึงจุดนั้นได้มันก็จะเป็นส่วนที่เราจะเป็นฐานในการปล่อยจรวดเข้าไปในอวกาศ
อืม โอ
นี่คือส่วนของ
้
ground segment ครับผมครับ
ครับในส่วนของ
ครับ
ground segment ที่เป็นควบคุมวันนี้กองทัพอากาศถ้าดาวเทียมดวงใหม่ดวงแรกนะครับนภาหนึ่งปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วจะควบคุม control กันอยู่ที่ไหนยังไงฮะ
ครับเรามีศูนย์ควบคุม Control Center เราอยู่ที่ศูนย์บริการทางของกองทัพอากาศนะครับตรงจุดนี้ก็คืออยู่ที่ทุ่งศรีกัน
อืม ที่ดอนเมือง
ที่ดอนเมืองครับผมครับและอีกที่หนึ่งเรามี
ครับ
standby ไว้ที่กองบิน 4ที่ตาคลีที่นครสวรรค์ครับผม
อืม ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าโครงการนี้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีละเอียดพอสมควรหลายคนก็อยากจะเห็นหน้าตาว่าดาวเทียมนภาหนึ่งเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นยังไงท่านดรพนมครับ บริษัทที่ดูแลนะครับเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ดาวเทียมของเราเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ติดตั้งอยู่ในจรวดเรียบร้อยแล้วครับสร้างโดยบริษัท
อืม
ISIS นะครับย่อมาจากก็คือเป็น
อืม
Innovative Solution in Space ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในการสร้าง
อืม ครับ
small satellite ก็คือในระดับนาโนแล้วก็ในระดับ micro satellite ครับผมครับ
นี่ภาพทีมงานส่งมาเนี่ยครับเป็นภาพที่อยู่ในห้องแลบเขาเลย
ครับ ครับนี่คือเราไปตรวจรับดาวเทียมของเราหลังจากที่สร้างเสร็จเรียบร้อยอยู่ในห้อง clean room ครับ
<laughs> นี่ไปกลับเนเธอร์แลนด์เหมือนบ้านเลยไหมฮะเนี่ย
ครับครับ
<laughs> อ้าวขนาดของมันใหญ่ขนาดไหนอย่างไรครับ
ครับ คือวิธีคิดของ small satellite หรือ CubeSat เนี่ยครับเราคิดอย่างนี้ครับ 1U U แปลว่า unit
ครับ
1 หน่วยครับ
อืม
1 unit จะมีค่าเท่ากับ10คูณ10คูณ10เซนติเมตรครับ
ครับอืม
ขนาดของเราจะอยู่ที่ประมาณ 6U ครับ 6U จำง่ายๆเลขของเราคือ
ครับ
10 20 30 กว้างก็คือ
อ่า
10 เซนแล้วก็ยาว
โอ้ 10 เซนแค่นี้เอง
20 เซนที่ฐานครับผมสูงประมาณ 30 เซน
โอ้โหพี่ป๊อกนี่เข้าขนาดเครื่องไอ
นี่ครับนี่ครับ
CPU เลยนะฮะ
คืออย่างนี้ฮะก็ถ้าน้องปูลองนึกถึงโทรศัพท์สมัยก่อนเป็นไงฮะ
เออใหญ่
โทรศัพท์มือถือสมัยก่อนใหญ่นะฮะเดี๋ยวนี้เหลือนิดเดียว
<laughs> ใช่
เช่นกันครับเดี๋ยวนี้มันมีความสามารถก้าวมากขึ้นนะครับ
โอ้ อืม
การสร้างดาวเทียมเนี่ยมันขึ้นอยู่ขนาดของกล้อง
ครับอืม
นะฮะถ้ากล้องใหญ่หรือ payload ใหญ่เนี่ยที่เรียกว่า
ก็
payload ใหญ่
ความต้องการผู้ใช้งาน
ดาวเทียมก็ใหญ่อันนี้เราก็สร้างตามที่ความต้องการ
อ่านี่ครับนี่ภาพนี่เห็นชัดๆนี่คือดาวเทียม
นะครับ
นี่คือดาวเทียมนภาหนึ่งของเรา
นภาหนึ่งเราเห็นกันชัดๆตรงนี้นะฮะ
นี่ครับ
สูงประมาณ30เซนแล้วก็กว้างประมาณ10นะฮะ
ครับ 10 เยอะกว่า 20และยาว20
ระยะ
ครับ
ก็ประมาณเรียกว่ากล่อง CPU เครื่องคอมพิวเตอร์แหละ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่า
แต่สิ่งที่อันนี้อยากจะเรียนให้ปูทราบกับท่านผู้ชมทราบอย่างหนึ่งว่าคนของกองทัพอากาศที่เราไปเนี่ยเราไม่ได้ไปเฉยๆ
อืม อืม
เราได้ไปเรียนรู้วิธีการสร้างอะไรต่างๆซึ่งในอนาคตเราก็พยายามที่จะสร้างเองเหมือนเราสร้างเครื่องบินเช่นกันนะครับ
อืม นะครับที่จะอยู่บนพื้นฐานความยั่งยืนของเราเองนะครับทีนี้ในส่วนของการนำไปปล่อยมันจะขึ้นไปได้ยังไงครับ
ถูกต้องครับก็
คืออย่างนี้ครับดาวเทียมเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในอวกาศได้ด้วยตัวเองเราจะต้องมีจรวดนำส่ง
ใช่ อ๋อมีจรวดนำส่งขึ้นไป
นะครับนั่นคือเราเรียกมันว่า rocket นะครับของเราเนี่ยใช้จรวดนำส่งเวก้าของบริษัท
ครับ อืม
Arianespace ในประเทศของประเทศฝรั่งเศส
อืมอืม
นะครับจรวดนำส่งเนี่ยนะครับเราก็จะทำการยิงกันในวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนะครับเวลา
ศุกร์ที่19 มิถุนายนอ๋อ
8:50 น.
อืม
10 วินาที
ครับนี่คือหน้าตารูปร่างจรวดที่จะบรรจุดาวเทียมนภาหนึ่งของกองทัพอากาศขึ้นไป
นะครับ ครับ ครับประกอบด้วย4ส่วนหลักนะครับนั่นคือเรา
นะครับ มันอยู่ตรงประเทศไหนอะครับที่ยิงกัน
จะไปปล่อยที่เฟรนช์เกียนาครับตอนนั้นจะเป็นฐานปล่อยจรวดของยุโรปอยู่ที่นะครับเฟรนช์เกีย้นานะครับอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้ครับผมครับ
โอ อืม อเมริกาใต้ นะครับการส่งขึ้นไปต้องมีจรวดนำไปแล้วไปอยู่วงโคจรอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณเท่าไหร่
คือเมื่อเราส่งไปแล้วครับเราวงโคจรมันจะอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ500กิโลเมตรครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในหลักความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้500ที่เท่ากันตลอดมันก็จะมีการเปลี่ยนตามพื้นผิวโลกที่เปลี่ยนไป
ครับ อืมอืมอืม
แต่เวลาคำนวณจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปคำนวณเทียบกับจุดศูนย์กลางของโลก
ครับ
ก็คือ 6,380 กิโลเมตรนั่นคือบวกไปอีก500กิโลเมตรนั่นคือที่อยู่แล้วก็มันก็จะหมุนรอบไปเรื่อยๆครับผม
ครับ อืม ผมเข้าใจถูกนะครับว่าพี่บอกครับดาวเทียมดวงนี้เขาเรียกว่า nano satellite
ใช่ครับ
เป็นขนาดเล็กนะครับนี่ดูจากภาพไปพร้อมกัน
ครับ
ครับ
ครับนี่คือเป็น
นี่คือ simulation ตัวอย่างที่จะปล่อย
ตัวอย่าง อ๋อมันไปแบบจรวดอย่างนี้เหรอฮะพี่พนมครับโอ้แล้วไงพอไปถึงระยะมันแล้วทำไงฮะ
จะไปอย่างนี้ครับใช่ครับออกไป มันก็จะปล่อย stage ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเรื่อยๆก็คือใช้เชื้อเพลิงหมด
อ๋อส่วนที่ไหนไม่เกี่ยวข้องก็หลุดออกไป
ครับหลังจากที่เชื้อเพลิงแต่ละส่วนหมดไปนะครับจะเหลือส่วนสุดท้าย
โอ้โห
ครับ
นะครับเราเรียกส่วนว่า
อืม
AVUM นะครับ Altitude Vernier Upper Module สุดท้ายที่จะพาขณะนี้จะพาดาวเทียมขึ้นไปแล้วครับ
ครับ อ๋อนี่จะสูงถึงตามความสูงที่เราต้องการนะฮะ
นะครับ ครับนี่ stage 4กำลังจะหลุดแล้วครับ stage 4ออกไปแล้วเหลือ
อ๋อ
stage สุดท้าย
เสร็จสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้
ครับก็จะจุดระเบิดปิดท้ายครับพาไปเข้าสู่วงโคจรครับ
ถ้าเป็นดาวเทียมนะฮะ
ตรงนี้ก็จะเข้าไปอยู่วงโคจร
ครับนั่นคือตัวที่ปล่อยไปนั่นคือดาวเทียมของเรา
ดาวเทียมดวงดำๆเนี่ยนะฮะ
ครับแต่จริงๆไม่ใช่ดวง
ใช่
เป็นตัวอย่างนะ
นี้ครับแต่ก็ตัวอย่างให้ดูครับ
แต่ผมรู้ว่าอย่างนี้ครับดร.พนมว่าการขึ้นไปกับจรวดเที่ยวนี้ไม่ใช่มีของเราอย่างเดียว
ใช่ครับมันเราเรียกแบบนี้ว่าเป็น ride share ก็คืออย่างนี้ครับขึ้นไปรอบเดียวเอาดาวเทียมไปหลายๆดวงที่มีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับเพื่อจะแบ่งต่อไปมันจะเป็น
อ่า อ่า
economic อย่างมากในเรื่องของ เงินที่จะต้องค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการปล่อยครับก็
อ่า ครับแต่หนึ่งในนั้นมีของเรานะ
ครับผมครับนี่ครับ
แล้วเขาโคจรผ่านประเทศไทยกันวันละกี่รอบล่ะ
คืออย่างนี้ครับเมื่อดาวเทียมเข้าไปในวงโคจรแล้วเนี่ยครับจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 7.5 กิโลเมตรต่อวินาที
อืม อืม
นะครับมันก็จะใช้เวลาโคจรครบ1รอบ
อ่า
ประมาณ1ชั่วโมง30นาที
อ่า
ครับด้วยความที่ดาวเทียมวงโคจรเราเป็นแบบ circular orbit ก็คือเป็นวงกลม
ครับ
ในแนวเหนือใต้
อืม
นะครับในแนวเหนือใต้แต่ในขณะเดียวกันโลกของเราจะหมุนจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก
ครับ
มันก็จะเจอประเทศไทย4ครั้งต่อวันเป็นกลางวัน 2 แล้วก็กลางคืน2ครับ
โอ้ อ่า ก็เรียกว่า4ครั้งต่อวันเพียงพอกับประโยชน์ใช้สอย
ครับ ครับ
คำถามสำคัญเลยคนไทยได้ประโยชน์อะไรจากการปล่อยดาวเทียมตรงนี้
ครับ ความชัดเจนของกองทัพอากาศที่เราต้องการก็คือว่าเราต้องการสนับสนุนในการช่วยเหลือประชาชน
ครับ อืม
ตรงนี้ครับเมื่ออย่างที่ท่านผบ.ได้กล่าวมาเบื้องต้นครับเราต้องการจะเอาตัวนี้ไปสนับสนุนหน่วยงานที่ต้องการร้องขอในการถ่ายภาพทางอวกาศในเบื้องต้นก่อนนี่คือภาพแรกด้วยความที่กองทัพอากาศเนี่ยมีแพลตฟอร์มในการปฏิบัติงานอยู่นะครับตั้งแต่ตอนนี้เรามีอวกาศเพิ่มขึ้นถ่ายภาพใหญ่
อืมอืม อืม อืม
จากนั้นเราแพลตฟอร์ม layer ต่อไป
อืม
ก็จะเป็นภาคอากาศที่มีอากาศยานตั้งแต่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ ครับ อืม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 
UAV แล้วก็โดรน
เออ
ท้ายที่สุดเราจะมีแพลตฟอร์มปิดท้ายก็คือที่ภาคพื้นดินอย่างที่อาจารย์ภูไป
ผู้ที่ช่วยเหลือประชาชน
แจกของเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่งานของ
ผมไม่เชื่อคุณนะผมถามผบดีกว่าพี่บอก เอาประโยชน์ให้เห็นชัดเลยภาพถ่ายจากดาวเทียมพี่มีตัวอย่างไหมว่าไปใช้ประโยชน์ยังไงกับการช่วยเหลือประชาชน
ก็มีนะฮะ
อ่า
เอาง่ายๆนะฮะคือภาพถ่ายเนี่ย พวกเราคุ้นกันเนี่ยเดี๋ยวเรายกมือถือถ่ายปั๊บเนี่ย
อ่า
เขาเรียกว่าภาพถ่ายด้วยแบบปกติ
ภาพทั่วไป
ภาพทั่วไปสีจริงเหมือนเราตาเห็นหรือว่า
อ่า ครับ
RGB แต่ดาวเทียมเนี่ยเขามีถ่ายด้วย คลื่นย่านคลื่นความถี่ต่างๆหลายความถี่
อ๋อหลายความถี่อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของดาวเทียมเนี่ยมันจะมีมากกว่านะครับแต่ในเบื้องต้นเลยเนี่ยภาพถ่ายจากดาวเทียมนภาหนึ่งของเราเนี่ยเป็นภาพถ่ายที่สามารถที่ดูพื้นที่กว้างถ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยเราครอบคลุมพื้นที่ประมาณ
อืม อืม
40 คูณ 80
ครับ
กิโลเมตร ก็คือประมาณ 3,200
อืม ครับอืม
ตารางกิโลเมตร
ครับ
นั่นคือถ่าย 3ทีนี่อาจจะได้ครอบคลุมได้ทั้งจังหวัดเลย
อืม พื้นที่กว้างนะ
ครับอันนี้ก็จะเหมาะในการที่จะดูเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ
อ๋ออย่างที่พี่พนมบอกมันก็จะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
มีการวางแผนข้อมูลก่อนเกิดภัยหลังเกิดภัยเปรียบเทียบให้เห็น
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับอืม
แต่ถ้าเกิดเราต้องการดูที่มันละเอียดมากขึ้นเราก็ต้อง
อืม
ไปหาดาวเทียมที่มีความละเอียดมากขึ้นหรือเราใช้เครื่องบินแทนในการถ่ายภาพหรือ
อืม อืม
UAV ถ่าย
อืมอืม
นะครับ ก็มันก็จะเป็นการที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปซึ่งกองทัพอากาศเนี่ยก็ได้มีการวางยุทธศาสตร์เพื่อจะพัฒนาดาวเทียมการบริการทางอวกาศนะครับ
อืม อืม
ให้มีความสอดคล้องกับภัยคุกคามและ ความต้องการทางยุทธการเพื่อจะตอบสนอง ในการช่วยเหลือประชาชนการพัฒนาประเทศการตอบสนองรัฐบาลในการพัฒนาประเทศต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำ
ครับ ผมเห็นชัดๆเลยครับพี่ป๊อกครับก็คือเรื่องของการได้เห็นข้อมูลที่เป็นลักษณะเรียกว่า ทันเวลาวงรอบการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาได้รวดเร็วขึ้นถูกต้องแม่นยำขึ้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็ลักษณะง่ายๆครับปูก็คือว่าถ้าเราเห็นข้อมูลใช่ไหมครับอย่างของทางอากาศเราจะมีอันหนึ่งวงรอบการตัดสินใจ
อืม อืม อืม
หรือที่เราเรียกกันว่า OODA Loop
อืม
ถ้าเราสามารถสังเกตเห็นตรวจพบเร็ว ตระหนักรู้ได้เร็วแล้วก็สั่งตัดสินใจได้เร็ว
อืม อืม
แล้วก็สั่งปฏิบัติการได้เร็ว
อืม
อันนี้คือใครวงรอบของการตัดสินใจเนี่ยใครเร็วกว่า
อืม
ก็ตัดสินใจได้กว่า
ยิ่งเฉพาะภัยพิบัตินี่ต้องการความรวดเร็วถูกต้องแม่นยำด้วยอืม
ถูกต้องครับ ภัยพิบัติเนี่ยถ้าเรา ในการศึกษาเนี่ย เราจะต้องพยายามปฏิบัติ action เนี่ยหรือว่าทำปฏิบัติเนี่ยให้ได้ภายใน
อืม
48 ชั่วโมงแรก
อืม
เพราะคนจะรอดหรือไม่รอดจะอยู่ที่ 48 ชั่วโมงแรกนี้เป็นหลัก
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นกองทัพอากาศการที่เรามีดาวเทียมหรือมีปุ๊บมันก็จะเสริมให้สามารถที่เราได้เรียนรู้ตระหนักตั้งแต่ก่อน
อ่า
เกิดหลัง
หลังภัย
แล้วเราก็ร่วมกับอากาศยานต่างๆหน่วยปฏิบัติภาคพื้นหน่วยต่างๆ
อืม อย่างที่ท่านดรพนมบอกนะครับในการที่เชื่อมโยงการปฏิบัติภารกิจ
ใช่ถูกต้องครับ มันก็เลยทำให้ มันก็ปฏิบัติร่วมกันเหมือนเราทำครัวครับพี่ปู
อ่า อืม
นะฮะ ทำครัวเนี่ยเราทำกับข้าวเราไม่สามารถมีอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม อืม
เราก็ต้องมีทั้งหม้อตะหลิวกระทะเตาใช่ไหมฮะมีเครื่องปรุงเนื้อนี้รวมกันเพื่อให้ทำแกงหรือว่าทำอะไรเป็นการ
อืม อืมอืม เขาเรียกว่าบูรณาการเหรอครับ
บูรณาการกัน
อืมอ้าวครับผมชักเริ่มสนใจแล้วแล้วผมจะติดตามชมเนี่ยได้ข่าวว่ามีถ่ายทอดสดไหมฮะ
วันศุกร์นี้ครับวันศุกร์เราจะถ่ายเราจะเริ่มจริงๆเนี่ยเวลาตอนที่เริ่มจุดระเบิดนะครับก็คือตอนที่จะส่งเนี่ยครับคือเวลา8โมงเช้านะครับ 8 โมง 51 8โมง 51 51 นะครับแต่ว่าเราถอยกลับมาว่าเราเปิดทีวีได้ก่อนเลยครับ 30 นาทีก่อนล่วงหน้าหรือจะเปิด1ชั่วโมงก่อนเพราะว่าเขาจะเริ่มถ่ายทอดมาตั้งแต่1ชั่วโมงก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
กี่โมงฮะ 8 โมงเช้าวันศุกร์ 8โมง 50 นะครับ อ่า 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 อืม อ่า ติดตามชมทางด้านตรงไหนยังไงบ้างครับ
ไปที่ YouTube Channel ของ Ariane Channel นะครับ
ตามหน้าจอที่ปรากฏเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะชมผ่านได้สดๆผมเน้นย้ำนะฮะวันศุกร์ที่
ครับใช่ครับ ครับ
19 เวลา 8 นาฬิกานะครับ 50 นาทีติดตามชมได้เลยนะครับหรือชมผ่านทาง
51 นาทีครับ
IPTV ของกองทัพอากาศดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันพิมพ์คำว่า RTF Live ก็สามารถชมสดๆได้พร้อมกันแล้วก็จะมีคนที่จะคอยให้แนะนำให้คำบรรยายนะฮะ
ครับมาเกิดอะไรขึ้นในขณะแต่ละขณะครับ
มีนโยบายอันนึงครับที่เกี่ยวกับเรื่องของท่านผู้บัญชาการอากาศในเรื่องของนะครับการจัดซื้อการจัดหาและการพัฒนาเรียกว่า Purchase and Development นะครับก้าวต่อไปสำคัญเป็นยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับในด้วยความที่กิจการอวกาศเนี่ยเป็นไฮเทคโนโลยีอย่างมากเราก็ยังคงจะต้องมีการจัดหาแต่เราไม่ได้จัดหาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นกองทัพอากาศเราก็จะจัดหาไปพร้อมๆกับเรียนรู้ไปจนถึงจุดจุดหนึ่งนั่นคือเราจะต้องสามารถทำได้นั่นคือ purchase and development ไปซื้อก่อนแล้วก็พัฒนาร่วมไปเรื่อยๆร่วมกับเขาก่อนท้ายที่สุดจะเป็นของเราก็จะทำด้วยตัวเราเองครับผมครับ
อืม อืม อืมอืม ยืนอยู่บนลำแข้งของเราเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความตั้งใจของท่านผู้บัญชาการอากาศกับเทคโนโลยีที่มันมีราคาแพงแต่เราต้องอยู่บนความพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนครับ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ป้องอยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็อยากจะฝากนะครับว่าในการที่ เรามีดาวเทียม
อืม
นะฮะการที่มีดาวเทียมอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้ในเรื่องของวงรอบการตัดสินใจของเราเนี่ย
อืม
หรือที่ภาษาทางทหารของทหารอากาศเราที่เราเรียกวงรอบ OODA Loop นะครับก็มีเรื่องตั้งแต่เรื่องของการเฝ้าสังเกต
อ่า อืม
ตระหนักรู้นะครับแล้วก็
ครับ
ตัดสินใจและสั่งปฏิบัติการ
ครับ อืมตามแผนภาพเนี่ยนะที่เราโชว์ให้เห็นเนี่ยนะฮะ
ตามแผนภาพนี้นะจะเห็นดูเนี่ย
อืม
ถ้าคือดาวเทียมของเราแล้ว UAV พวกอากาศยานต่างๆของกองทัพอากาศเนี่ยเขาจะเรียกท่านว่าเป็นเซ็นเซอร์ระบบตรวจจับที่ดี
อืม ครับ อืม
มันก็สร้างความตระหนักรู้ที่ดี
อืม
ก็จะทำให้เห็นที่วงที่เขียนว่า OODA Loop เนี่ยฮะวงรอบการตัดสินใจเนี่ย
อืม ครับ
เราหมุนได้เร็ว
อืม
พอหมุนได้เร็วเนี่ยนั่นคือหมายถึงว่าอะไร หน่วย ผู้ วางแผนนะครับก็สามารถที่จะสั่งการไปได้และด้วยกองทัพอากาศเราเองเนี่ยเราใช้ระบบ
อืม อ่า เออ
Network Centric Operation หรือระบบการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง
ครับ อืม
เราก็สามารถที่จะส่งข้อมูลต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่กองทัพอากาศเรานำมาใช้ก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือภัยพิบัติเนี่ย
อืม อืม
เราใช้วงรอบเรียกว่า Dynamic Targeting
อืม
ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือวิธีแนวความคิดในการที่ปฏิบัติต่อเป้าหมายที่มีความต้องการความรวดเร็วในการปฏิบัตินะครับถึงใช้คำว่า
อืม
Dynamic Targeting ตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่กำหนดเป้าหมาย
ครับ อืม
ถูกไหมฮะเราเจอเป้าเร็วตระหนักรู้ได้เร็วเราก็เจอเป้าหมายได้เร็วเราจะสั่งให้ทรัพยากรอะไรไปช่วยเหลือได้เร็ว
อืม อ่า
นั่นคือหมายถึงว่าก็ทำให้บริหารจัดการสั่งการนะครับเข้าไปตอบสนอง
อืม
การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วก็จะสอดคล้องกับวงรอบภัยพิบัติที่
อืม
ในการที่แต่ละขั้นแต่ละเฟสต่างๆนี่เราจะทำยังไงบ้าง
ครับ
การที่เรามีข้อมูลที่ดีนะครับแน่นอนครับก็จะทำให้เราตัดสินใจที่ดีนะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญและสุดท้ายเหมือนอย่างที่ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านว่าครับ ว่าเราจะซื้อหรือจะอะไรเนี่ย
อืม
ต่อไปเราต้องพัฒนาได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่นั้นเราก็ต้องซื้อเขาตลอดนะครับ
อืม
แล้วเรายังอย่างที่เราอยากจะทำเนี่ยไม่ทำไม่ได้
อืม
นะครับศูนย์บริการทางอวกาศกองทัพอากาศเองเนี่ยเราก็พยายามตระหนักตรงนี้หลายๆอย่างเราก็สร้างซอฟต์แวร์สร้างอะไรด้วยตัวเราเอง
อืม
นะครับแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยท่านได้ เคยกล่าวไว้อันหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าการใช้ดาวเทียมของกองทัพอากาศครั้งนี้หรือการบริการทางอวกาศของกองทัพอากาศเราเนี่ย
ครับ
ก็จะไปตามที่ท่านบอกก็คือว่า
อืม
กองทัพอากาศพร้อมใช้ศักยภาพคนยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีในงานสนับสนุนรัฐบาลและการช่วยเหลือประชาชน
โอ้ครับนี่คือเจตนารมณ์ของท่านนะ
ซึ่ง นี่คือเจตนารมณ์ของท่านครับแล้วทุกวันนี้ทางศูนย์บริการทางอวกาศกองทัพอากาศและหน่วยงานต่างๆของกองทัพอากาศก็พยายามขับดันขับเคลื่อนนโยบายของท่านตรงนี้
ครับ อืม
ให้เป็นรูปธรรมครับ ทางการปฏิบัติการทางอวกาศกองทัพอากาศก็เป็นหนึ่งใน ตัวนี้ที่จะช่วยขับเคลื่อนของท่านครับ
นะครับโอ้โหขอบคุณทั้งสองท่านครับเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับอย่าลืมติดตามนะครับการปล่อยดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศนภาหนึ่งครับวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนี้เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปนะครับตามรายละเอียดนะครับที่แจ้งแล้วครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ครับ
ทั้งหมดนี้ครับคือศักยภาพที่สำคัญของกองทัพอากาศครับเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะยิ่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ